ตอนนี้เราก็ได้ถวายของให้ครูบาอริยชาติแล้วนะครับ นี่คือกุฏิของท่านนะครับ ถวายของให้ท่านแล้วเนาะได้บุญเยอะเนาะ
จะมาทุกวันก็ได้
ที่วัดก็มีงานตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 มกราคม 2557 นะครับ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 8
แต่อีก4 วันแล้ว
สาธุก่อนสาธุ หันหน้ามานี่ สาธุ